สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำลูกชิ้นกุ้งผัดผักกวางตุ้งไต้หวัน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรืออยากให้เราทำอาหารอะไรนะคะ สามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี กวางตุ้งไต้หวันนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ลูกชิ้นกุ้ง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส พริกไทยป่น น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพดค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาลูกชิ้นกุ้งมาทอดกันก่อนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เราจะทอดให้ลูกชิ้นกุ้งเนี่ยมีความกรอบนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ ลูกชิ้นกุ้งนะคะ วันนี้เราซื้อมา1กิโลกรัมนะคะ เราใช้ไม่หมดนะคะ เราจะแบ่งไว้ทำอาหารอย่างอื่นได้นะคะ แต่ว่าตอนที่เรานำมาประกอบอาหารเนี่ย เราก็ล้างด้วยน้ำสะอาด1น้ำ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำมันนะคะ ซับให้แห้งค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ลูกชิ้นกุ้งลงไป น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เอาลูกชิ้นกุ้งใส่ลงไปทอดเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ คอยกลิ้งลูกชิ้นด้วยนะคะ ลูกชิ้นจะได้เหลืองครบทุกด้านค่ะ โอเค ลูกชิ้นกุ้งเหลืองกรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปพัก ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนเลยค่ะ วางในกระดาษซับน้ำมันนะคะ เอาไปพักในกระดาษซับน้ำมันนิดนึงค่ะ ก่อนผัดนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราละลายน้ำก่อนนะคะ เราใช้แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะนะคะ เราใส่น้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวเราคนก่อนค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมผัดกันเลยค่ะ กระเทียมสับค่ะ ต้องขออภัยด้วยตอนต้นคลิปไม่ได้แนะนำไปนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงในการผัด ใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมสับค่ะ ผักกวางตุ้งไต้หวันค่ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรา ผัดให้กวางตุ้งสลบก่อนค่ะ เราจะผัดผักกวางตุ้งนะคะกับน้ำมันไปก่อนนะคะ ผักเรา สุกแล้วนะคะ ลูกชิ้นกุ้งค่ะใส่ลงไปเลย เราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะคะ เราปรุงรสชาติเลยค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ2ช้อน ซอสปรุงรส เราใส่1ช้อน น้ำตาลทราย เราใส่ไม่เยอะค่ะติดๆปลายช้อน ตอนนี้เราก็เร่งไฟเลยค่ะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะแป้งข้าวโพดที่เราละลายน้ำเอาไว้ค่ะเราต้องการให้ ลูกชิ้นกุ้งผัดกวางตุ้งของเรามีน้ำข้นๆนิดนึงนะคะอย่างที่เราเคยเห็นเขาทำขายกันนะคะ นี่ค่ะตอนนี้พอเราเติมน้ำสะอาดแล้วก็ใส่น้ำแป้งข้าวโพดลงไปแล้วก็จะเริ่มมีความข้นแล้วนะคะเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลูกชิ้นกุ้งผัดผักกวางตุ้งไต้หวันก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ